ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดของเมืองเล็กๆ ชื่อบ้านหนองขามดวงจันทร์ส่องแสงสลัวลงบนถนนที่ว่างเปล่าเสียงลมพัดผ่านพุ่มไม้แห้งดังกรอบแกรบแต่ท่ามกลางความเงียบนั้นมีเสียงครวญครางเบาๆดังมาจากกองขยะข้างถนนเสียงนั้นมาจากสุนัขตัวหนึ่งชื่อลมนอนขดตัวอยู่ในถังขยะเก่าๆร่างกายผอมแห้งขนสกปรกเต็มไปด้วยคราบโคลนและกลิ่นเหม็นเธอถูกลืมถูกทิ้งราวกับว่าโลกนี้ไม่มีที่ให้เธออยู่อีกต่อไปดวงตาของลมเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแต่แฝงด้วยแววของความหวังที่ยังไม่มอดดับ ไม่มีใครรู้ว่าลมมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเธอเคยมีบ้านหรือไม่เคยมีคนรักหรือเปล่า แต่คืนนี้ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปเมื่อตำรวจหนุ่มชื่อสารวัตรเอกเดินผ่านมาและได้ยินเสียงร้องของเธอเขาก้มมองลงในถังขยะและหัวใจของเขาก็เต้นแรงเมื่อเห็นดวงตาคู่หนึ่งที่มองกลับมามันไม่ใช่แค่สุนัขตัวหนึ่งแต่มันคือชีวิตที่รอคอยโอกาสรอคอยการช่วยเหลือและที่สำคัญรอคอยการพิสูจน์ตัวเอง จากสุนัขที่ถูกทิ้งให้ตายในกองขยะลมจะกลายเป็นวีรสตรีที่ช่วยตำรวจจับโจรและเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ซึ่งจะทำให้ทุกคนในเมืองนี้ต้องตะลึง เรื่องราวของลมไม่ใช่แค่เรื่องของความรอดแต่เป็นเรื่องของความกล้าความจงรักภักดีและพลังของการให้โอกาสครั้งที่สองคุณพร้อมหรือยังที่จะติดตามการเดินทางของลมสุนัขที่โลกมองข้ามแต่กลับเปลี่ยนทุกอย่างด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ในเมืองเล็กๆที่ชื่อบ้านหนองขามทุกอย่างดูเหมือน จะดำเนินไปอย่างเงียบสงบผู้คน ใช้ชีวิตเรียบง่ายทำงานในไร่นาและพบปะกันที่ร้านน้ำชาเล็กๆหน้าตลาดแต่ภายใต้ความสงบนั้นเมืองนี้ซ่อนความลับเอาไว้เรื่องราวของอาชญากรรมเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นเป็นระยะการขโมยของในตลาดการบุกรุกบ้านยามวิกาลและข่าวลือเกี่ยวกับแก๊งโจรที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครมาจากไหนตำรวจในเมืองนี้ถึงแม้จะพยายามอย่างเต็มที่แต่ก็มักจะตามหลังโจรเหล่านี้เสมอ ลมสุนัขตัวมีที่มีขนสีน้ำตาลปนดำเคยเป็นเพียงหนึ่งในจำนวนสัตว์จรจัดที่เดินเตร่ไปตามถนนของบ้านหนองขามไม่มีใครรู้ว่าเธอมาจากไหนบางคนเล่าว่าเธอเคยเป็นสุนัขของครอบครัวหนึ่งในหมู่บ้านใกล้เคียง แต่เมื่อครอบครัวนั้นย้ายออกไปลมถูกทิ้งไว้ข้างหลังไม่มีอาหารไม่มีที่พักเธอต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดวันแล้ววันเล่าเธอค้นหาอาหารในกองขยะนอนหลบฝนใต้ชายคาบ้านร้างและหลบการเตะต่อยจากเด็กๆที่มองว่าเธอเป็นแค่สุนัขจรจัดสกปรก แต่ลมไม่เคยยอมแพ้ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นแม้ร่างกายจะอ่อนแอเธอยังคงเดินต่อไปค้นหาความหวังเล็กๆในแต่ละวันคืนนั้นเมื่อสารวัตรเอกพบเธอในถังขยะเขาไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจของเขาจะเปลี่ยนทุกอย่างสารวัตรเอกเป็นตำรวจหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาประจำการที่บ้านหนองขามเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เมืองนี้แต่เขาก็รู้สึกโดดเดี่ยวในหมู่เพื่อนร่วมงานที่มองว่าเขาจริงจังเกินไปการพบลมในคืนนั้นเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สารวัตรเอกก้มลงมองลมเธอตัวสั่นด้วยความหนาวและความกลัวเขาค่อยๆยื่นมือออกไปลมขยับตัวถอยหลังเล็กน้อยแต่เมื่อเขาเอ่ยคำพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเธอก็หยุดนิ่งไม่เป็นไรนะฉันจะไม่ทำร้ายเธอ เขากล่าวเขาค่อยๆอุ้มลมออกจากถังขยะร่างกายของเธอเบาเหมือนใบไม้แห้ง เขานำเธอกลับไปที่สถานีตำรวจเล็กๆของเมือง และเริ่มดูแลเธอคืนนั้นลมได้กินอาหารเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันเธอได้น้ำสะอาดและผ้าห่มเก่าๆที่สารวัตรเอกหามาให้ ในวันต่อมาสารวัตรเอกตัดสินใจพาลมไปหาสัตวแพทย์ในเมืองใกล้เคียงเขาใช้เงินส่วนตัวของตัวเองเพื่อรักษาแผลที่ขาของลมและฉีดวัคซีนให้เธอเพื่อนร่วมงานของเขาหลายคนหัวเราะเยาะเสียเวลาเปล่าๆกับหมาเน่าๆตัวหนึ่งพวกเขากล่าวแต่สารวัตรเอกไม่สนใจเขามองเห็นบางอย่างในดวงตาของลมความฉลาดความกล้าและความจงรักภักดีที่ซ่อนอยู่เขาตั้งชื่อเธอว่าลม เพราะเธอเหมือนสายลมที่พัดผ่านเงียบงันแต่ทรงพลัง ในขณะเดียวกันเมืองบ้านหนองขามเริ่มเผชิญกับปัญหาที่ใหญ่ขึ้นมีรายงานการขโมยของเพิ่มมากขึ้นและครั้งนี้ไม่ใช่แค่ของเล็กๆน้อยๆมีข่าวว่ามีโจรบุกเข้าไปในบ้านของผู้ใหญ่บ้านและขโมยของมีค่าไปหลายชิ้นตำรวจในเมืองเริ่มรู้สึกกดดันชาวบ้านเริ่มสูญเสียความเชื่อมั่นและสารวัตรเอกรู้ว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเขาเริ่มสืบสวนอย่างจริงจังแต่เบาะแสทุกอย่างดูเหมือนจะนำไปสู่ทางตัน วันหนึ่งขณะที่สารวัตรเอกพาลมไปเดินเล่นรอบสถานีเธอเริ่มดมกลิ่นบางอย่างและวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วสารวัตรเอกตามเธอไปและพบว่าเธอนำเขาไปยังร่องรอยของรองเท้าที่เปื้อนโคลนใกล้รั้วหลังสถานีรอยเท้านั้นดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับการบุกรุกครั้งล่าสุดสารวัตรเอกเริ่มสงสัยว่าลมอาจจะมีความสามารถพิเศษที่เขายังไม่รู้เขาตัดสินใจฝึกลมอย่างจริงจังโดยเริ่มจากการให้เธอเรียนรู้คำสั่งพื้นฐานและฝึกให้เธอใช้ประสาทสัมผัสในการติดตามกลิ่น ลมตอบสนองอย่างรวดเร็วเธอเรียนรู้คำสั่งอย่างนั่งอยู่และตามภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์เธอเริ่มแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการดมกลิ่น และติดตามร่องรอยที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้สารวัตรเอกเริ่มพาลมไปในภารกิจเล็กๆเช่นการตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุ หรือการเดินลาดตระเวนในยามค่ำคืนชาวบ้านที่เคยดูถูกเริ่มมองลมด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปเธอไม่ใช่แค่สุนัขจรจัดอีกต่อไปเธอกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมตำรวจ แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือการที่ลมจะนำพาทุกคนไปสู่ความจริงที่ซ่อนอยู่ความจริงที่เกี่ยวข้องกับตัวตนของโจรและปมปริศนาที่ซ่อนอยู่ในเมืองเล็กๆแห่งนี้การเดินทางของลมเพิ่งเริ่มต้นและทุกย่างก้าวของเธอจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครคาดคิด ในช่วงเวลาที่บ้านหนองขามเริ่มตื่นตัวกับข่าวการโจรกรรมที่เพิ่มมากขึ้นสารวัตรเอก และลมกลายเป็นคู่หูที่ไม่เหมือนใครในสายตาของชาวเมืองลมที่เคยเป็นเพียงสุนัขจรจัดในสายตาคนอื่นเริ่มแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่ไม่ธรรมดาเธอไม่เพียงแต่เรียนรู้คำสั่งอย่างรวดเร็วแต่ยังมีความไวในการดมกลิ่นและความกล้าที่ทำให้สารวัตรเอกทึ่งเขาเริ่มฝึกลมให้ทำงานร่วมกับทีมตำรวจในภารกิจที่ซับซ้อนมากขึ้นโดยเฉพาะการติดตามร่องรอยของโจรที่ดูเหมือนจะฉลาดเกินกว่าที่ตำรวจจะจับได้ คืนหนึ่งมีรายงานการบุกรุกที่บ้านของนางสาวจันหญิงชราที่อาศัยอยู่คนเดียวใกล้ป่าท้ายหมู่บ้านเธอเล่าว่ามีคนร้ายเข้ามาขโมยเครื่องประดับและเงินสดไปในตอนกลางคืนโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้เลยสารวัตรเอก และลมรีบเดินทางไปยังที่เกิดเหตุทันทีเมื่อถึงบ้านของนางสาวจันลมเริ่มดมกลิ่นทันทีเธอวิ่งวนรอบบ้านและหยุดที่หน้าต่างด้านหลังซึ่งมีรอยเท้าจางๆปรากฏอยู่สารวัตรเอกสั่งให้ทีมเก็บรอยเท้าเป็นหลักฐานแต่ลมไม่หยุดแค่นั้นเธอเริ่มวิ่งตามกลิ่นออกไปนอกบ้านมุ่งหน้าไปยังป่าท้ายหมู่บ้าน สารวัตรเอกและทีมตำรวจตามลมไปด้วยความระมัดระวังป่าที่ยามค่ำคืนนั้นมืดมิดและน่าสะพรึงกลัวเสียงใบไม้เสียดสีกันและเสียงสัตว์เล็กๆทำให้ทุกคนรู้สึกตึงเครียดแต่ลมดูมุ่งมั่นเธอวิ่งไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจนำทางทีมผ่านพุ่มไม้หนาที่ยากจะมองเห็นสุดท้ายลมหยุดที่กระท่อมร้างเล็กๆกลางป่าไผ่ในกระท่อมพวกเขาพบถุงผ้าที่เต็มไปด้วยของที่ถูกขโมยรวมถึงเครื่องประดับของนางสาวจันทร์ นี่เป็นครั้งแรกที่ตำรวจสามารถกู้ของที่ถูกขโมยคืนมาได้และทั้งหมดนี้ ต้องขอบคุณลมชาวบ้านเริ่มพูดถึงความสามารถของเธอด้วยความชื่นชมแต่สารวัตรเอกรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเขาสังเกตว่ากระท่อมนั้นมีร่องรอยของการใช้งานบ่อยครั้งมีรอยเท้ามากกว่าหนึ่งคู่และกลิ่นของบุหรี่ที่ยังอบอวลอยู่ในอากาศเขาเริ่มสงสัยว่าโจรที่พวกเขากำลังตามหาอาจจะไม่ใช่คนเพียงคนเดียวแต่เป็นแก๊งที่มีการวางแผนอย่างรอบคอบ สารวัตรเอกตัดสินใจเพิ่มความเข้มข้นในการฝึกลมเขาเริ่มสอนเธอให้แยกแยะกลิ่นของบุคคล จากวัตถุและฝึกให้เธอทำงานในสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากขึ้นลมตอบสนองอย่างยอดเยี่ยมเธอเริ่มแสดงให้เห็นถึงความฉลาดที่เกินกว่าสุนัขทั่วไปเธอสามารถจำกลิ่นของวัตถุที่เธอเคยดมได้และนำทางไปยังจุดที่เกี่ยวข้องกับกลิ่นนั้นได้อย่างแม่นยำสารวัตรเอกเริ่มรู้สึกว่าลมไม่ใช่แค่สุนัขแต่เป็นเพื่อนร่วมงานที่เขาสามารถไว้วางใจได้ ในขณะเดียวกันชาวบ้านหนองขามเริ่มให้ความสนใจในตัวลมมากขึ้นเด็กๆในหมู่บ้านเริ่มวิ่งมาหาเธอเพื่อให้อาหารและเล่นด้วยผู้ใหญ่เริ่มเล่าเรื่องของสุนัขตำรวจด้วยความภาคภูมิใจแต่ไม่ใช่ทุกคนที่ยินดีกับความสำเร็จของลม และสารวัตรเอกมีบางคนในเมืองที่เริ่มรู้สึกไม่สบายใจโดยเฉพาะพ่อค้าคนหนึ่งชื่อนายแดงซึ่งเป็นที่รู้จัก ในฐานะคนที่มีอิทธิพลในตลาดเขามักจะพูดจาดูถูกสารวัตรเอกและลมโดยบอกว่าหมาเน่าๆตัวหนึ่งจะมาทำอะไรได้แต่สารวัตรเอกไม่สนใจคำพูดเหล่านั้นเขามุ่งมั่นที่จะสืบหาความจริงต่อไป การค้นพบกระท่อมร้างเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมันทำให้สารวัตรเอกเริ่มสงสัยว่าแก๊งโจรอาจจะมีคนในเมืองนี้เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเขาเริ่มสืบสวนอย่างลับๆและใช้ลมเป็นเครื่องมือสำคัญในการติดตามเบาะแสลมกลายเป็นความหวังของเขาในการไขปริศนานี้และทุกครั้งที่เธอวิ่งนำหน้าไปในความมืดสารวัตรเอกรู้สึกว่าพวกเขากำลังเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อข่าวการค้นพบกระท่อมร้างแพร่กระจายไปทั่วบ้านหนองขามความตึงเครียดในเมืองก็เพิ่มสูงขึ้นชาวบ้านเริ่มหวาดระแวงกันเองทุกคนสงสัยว่าโจรที่ก่อเหตุอาจเป็นคนที่พวกเขารู้จักเพื่อนบ้านที่เคยยิ้มให้กันเริ่มมองหน้ากันด้วยความระแวงสารวัตรเอกรู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้นเขารู้ว่าเขาต้องหาตัวโจรให้ได้ก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้ายลง ลมกลายเป็นจุดสนใจของทุกคนเธอไม่ใช่แค่สุนัขของสารวัตรเอกอีกต่อไปแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังสำหรับชาวเมืองเธอเริ่มออกปฏิบัติการบ่อยขึ้นร่วมกับสารวัตรเอกในการลาดตระเวนและตรวจสอบสถานที่ต้องสงสัยแต่ยิ่งลม และสารวัตรเอกเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นเท่าไหร่อันตรายก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น คืนหนึ่งขณะที่สารวัตรเอกและลมกำลังลาดตระเวนใกล้คลองใหญ่ที่อยู่นอกเมืองลมเริ่มเห่าดังและวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วสารวัตรเอกตามไปทันทีและพบว่าลมนำเขาไปยังจุดที่ซ่อนของบางอย่างไว้ใต้กองใบไม้แห้งเมื่อขุดดูพวกเขาพบถุงที่เต็มไปด้วยของที่ถูกขโมยจากบ้านหลายหลังในเมืองรวมถึงเอกสารบางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นแผนการของแก๊งโจรสารวัตรเอกเก็บหลักฐานทั้งหมดและรีบนำกลับไปที่สถานี แต่การค้นพบครั้งนี้ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดในคืนเดียวกันนั้นมีคนพยายามบุกเข้าไปในสถานีตำรวจเพื่อขโมยหลักฐานที่สารวัตรเอกเก็บไว้โชคดีที่ลมตื่นตัวและเห่าดังจนปลุกทุกคนในสถานีคนร้ายหนีไปได้ก่อนที่ตำรวจจะจับตัวได้แต่เหตุการณ์นี้ทำให้สารวัตรเอกรู้ว่าแก๊งโจรเริ่มรู้สึกถึงความกดดันและพวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องความลับของตัวเอง สารวัตรเอกเริ่มสงสัยว่านายแดงอาจมีส่วนเกี่ยวข้องเขาเริ่มสืบประวัติของนายแดงอย่างลับๆและพบว่า เขามีความสัมพันธ์กับคนนอกเมืองที่ดูน่าสงสัยลมถูกส่งไปดมกลิ่นรอบๆร้านของนายแดงอและเธอพบกลิ่นที่เชื่อมโยงกับของที่ถูกขโมยสารวัตรเอกรู้ว่านี่อาจเป็นเบาะแสสำคัญแต่เขาก็รู้ว่าการเผชิญหน้ากับนายแดงโดยไม่มีหลักฐานที่แน่นหนาจะเป็นอันตราย ในขณะเดียวกันลมเริ่มแสดงอาการเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักเธอวิ่งตามกลิ่นและออกปฏิบัติการเกือบทุกคืนสารวัตรเอกเริ่มกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของเธอเขาพาลมไปหาสัตวแพทย์อีกครั้งและได้รับคำเตือนว่าเธอต้องการพักผ่อนมากกว่านี้แต่ลมไม่ยอมหยุดเธอมองสารวัตรเอกด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นราวกับจะบอกว่าเธอพร้อมที่จะสู้ต่อไป ความสัมพันธ์ระหว่างสารวัตรเอกและลมเริ่มลึกซึ้งมากขึ้นเขาเริ่มเล่าเรื่องส่วนตัวให้ลมฟังในยามค่ำคืนขณะที่ทั้งสองนั่งด้วยกันใต้แสงจันทร์เขาเล่าเรื่องความฝันของเขาที่อยากทำให้บ้านหนองขามเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนลมเหมือนจะเข้าใจเธอนอนลงข้างๆเขาและส่งเสียงครางเบาๆราวกับกำลังให้กำลังใจ แต่ความสงบนั้นอยู่ได้ไม่นานเมื่อมีข่าวว่ามีการวางแผนปล้นครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเมืองสารวัตรเอกรู้ว่านี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาที่จะจับตัวโจรและลมจะต้องเป็นกุญแจสำคัญในการหยุดยั้งแผนการนี้ เมื่อข่าวการวางแผนปล้นครั้งใหญ่แพร่สะพัดในบ้านหนองขามความตื่นตระหนกเริ่มครอบงำชาวเมืองมีข่าวลือว่ากลุ่มโจรตั้งใจจะปล้นโกดังเก็บข้าวที่ใหญ่ที่สุดในเมืองซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักของชาวบ้านหลายครอบครัวสารวัตรเอกรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การขโมยของธรรมดาแต่เป็นการโจมตีที่อาจทำลายเศรษฐกิจของเมืองทั้งเมืองเขาต้องหยุดยั้งมันให้ได้และลมคือความหวังเดียวของเขา สารวัตรเอกเริ่มวางแผนอย่างรอบคอบเขารวบรวมทีมตำรวจและแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจนลมถูกฝึกให้ทำงานในภารกิจที่ซับซ้อนมากขึ้น เธอต้องเรียนรู้วิธีการแยกแยะกลิ่นของคนร้ายจากกลุ่มคนและต้องทำงานในสถานการณ์ที่มีความกดดันสูงสารวัตรเอกใช้เวลาหลายชั่วโมงในการฝึกเธอ โดยให้รางวัลเป็นอาหารและคำชมทุกครั้งที่เธอทำได้ดีลมตอบสนองด้วยความกระตือรือร้นเธอวิ่งกระโดดและเห่าด้วยพลังที่เหมือนไม่มีวันหมด ในคืนที่คาดว่าจะมีการปล้นสารวัตรเอก และลมนำทีมซุ่มอยู่ในเงามืดรอบโกดังลมถูกปล่อยให้ดมกลิ่นรอบๆพื้นที่และในไม่ช้าเธอก็เริ่มเห่าดังและวิ่งไปยังทิศทางหนึ่งสารวัตรเอกและทีมตามเธอไปทันที ลมนำพวกเขาไปยังกลุ่มคนที่ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ใกล้โกดังมีชาย3คนสวมหน้ากากและกำลังเตรียมเครื่องมือเพื่อบุกเข้าไปในโกดัง การเผชิญหน้าครั้งนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดสารวัตรเอกสั่งให้คนร้ายยอมจำนนแต่พวกเขาพยายามหนีลมวิ่งตามคนร้ายคนหนึ่งที่พยายามหลบหนีเข้าไปในป่าเธอกัดที่ขากางเกงของเขาและลากเขาลงพื้นสารวัตรเอกและทีมตำรวจรีบตามมาและจับกุมคนร้ายได้สำเร็จเมื่อถอดหน้ากากออกทุกคนต้องตกใจเมื่อพบว่านายแดงคือหนึ่งในคนร้าย การจับกุมนายแดงเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เขาสารภาพว่า เขาเป็นหัวหน้าแก๊งโจรที่ก่อเหตุ ในเมืองมานานหลายเดือนและที่สำคัญเขายังมีผู้สมรู้ร่วมคิดในเมืองรวมถึงเจ้าหน้าที่บางคนในสถานีตำรวจสารวัตรเอกรู้สึกเหมือนถูกหักหลังแต่เขาก็รู้ว่านี่คือโอกาสที่จะกำจัดความชั่วร้ายออกจากเมืองนี้ ลมกลายเป็นวีรสตรีของบ้านหนองขามชาวบ้านที่เคยดูถูกเธอเริ่มมองเธอด้วยความเคารพพวกเขานำอาหารและของเล่นมาให้เธอและเด็กๆในเมืองเริ่มเรียกเธอว่าลมจอมพลังสารวัตรเอกรู้สึกภูมิใจในตัวลมแต่เขาก็รู้ว่าการต่อสู้ยังไม่จบการสืบสวน ต้องดำเนินต่อไปเพื่อค้นหาผู้สมรู้ร่วมคิดที่เหลือและลมจะต้องเป็นผู้นำทางในภารกิจนี้ การจับกุมนายแดงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ในบ้านหนองขามสารวัตรเอกเริ่มสืบสวนอย่างลึกซึ้งมากขึ้น โดยใช้คำสารภาพของนายแดงเป็นแนวทาง เขาค้นพบว่าแก๊งโจรมีเครือข่ายที่ใหญ่กว่าที่คิดและมีผู้สมรู้ร่วมคิดในหลายระดับของเมืองรวมถึงเจ้าหน้าที่บางคนในสถานีตำรวจที่เขาเคยไว้วางใจ ลมกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสืบสวนเธอถูกส่งไปดมกลิ่น ในสถานที่ต่างๆ ที่นายแดงให้การว่าเป็นจุดซ่อนตัวของแก๊งทุกครั้งที่ลมพบเบาะแสใหม่ เธอจะนำสารวัตรเอกไปสู่หลักฐานที่สำคัญเช่นเอกสารที่ซ่อนอยู่ในบ้านร้างหรือถุงเงินที่ถูกฝังไว้ใต้ต้นไม้สารวัตรเอกเริ่มรู้สึกว่าลมไม่ใช่แค่สุนัขแต่เป็นเหมือนนักสืบที่มีสัญชาตญาณอันน่าทึ่ง ในระหว่างการสืบสวนสารวัตรเอกต้องเผชิญกับความขัดแย้งภายในทีมของเขาเองเพื่อนร่วมงานบางคนเริ่มแสดงท่าทีต่อต้านเขาโดยเฉพาะเมื่อเขาสงสัยว่าใครบางคนในสถานีอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งโจรความตึงเครียด ในสถานีเพิ่มมากขึ้นและสารวัตรเอกรู้สึกโดดเดี่ยวมากกว่าที่เคยแต่ลมยังคงอยู่เคียงข้างเขาเธอมองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความจงรักภักดีและให้กำลังใจเขาในยามที่เขารู้สึกท้อแท้ วันหนึ่งลมนำสารวัตรเอกไปยังบ้านร้างแห่งหนึ่ง ที่อยู่นอกเมืองเธอดมกลิ่นบางอย่าง และเริ่มขุดดินใกล้กำแพงบ้านสารวัตรเอกช่วยขุดและพบกล่องเหล็กที่ซ่อนเอกสารสำคัญไว้เอกสารเหล่านั้นเผยให้เห็นถึงเครือข่ายของแก๊งโจรรวมถึงชื่อของผู้สมรู้ร่วมคิดในเมืองรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงในสถานีตำรวจการค้นพบนี้ทำให้สารวัตรเอกรู้ว่าเขากำลังต่อสู้กับศัตรูที่ทรงพลังกว่าที่เขาคิด การเปิดเผยความจริงครั้งนี้ทำให้เกิดความโกลาหลในบ้านหนองขามชาวบ้านเริ่มเรียกร้องความยุติธรรมและสารวัตรเอกต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากเขาจะต้องเลือกว่าระหว่างการปกป้องเพื่อนร่วมงานที่เขาเคยเคารพหรือการยึดมั่นในความถูกต้องลมกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญสำหรับเขาเธอไม่เคยลังเลไม่เคยกลัวและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอันตรายเพื่อปกป้องคนที่เธอรัก เมื่อความจริงเริ่มปรากฏสารวัตรเอกต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดที่หนักหนาที่สุด ในชีวิตของเขาจากการสืบสวนอย่างลึกซึ้งหลักฐานที่ลมค้นพบในบ้านร้างได้นำไปสู่การค้นพบที่น่าสะเทือนใจรองสารวัตรชัยเพื่อนร่วมงานที่เขาเคารพและไว้ใจราวกับพี่ชายคนหนึ่งคือผู้สมรู้ร่วมคิดกับแก๊งโจรของวอนายแดงการค้นพบนี้เหมือนมีดที่กรีดลึกลงในหัวใจของสารวัตรเอกเขาและรองสารวัตรชัยเคยผ่านความยากลำบากด้วยกันมาในช่วงแรกที่เขาย้ายมาประจำการที่บ้านหนองขามชัยเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำคอยปลอบใจในวันที่เขารู้สึกโดดเดี่ยวแต่ตอนนี้ ทุกอย่างที่เขาเชื่อกลับพังทลายลง สารวัตรเอกตัดสินใจเผชิญหน้ากับรองสารวัตรชัยอย่างลับๆเขาไม่ต้องการให้เพื่อนร่วมงานคนอื่นรู้จนกว่าทุกอย่างจะชัดเจน เขานำลมไปด้วยไม่เพียงเพื่อให้เธอช่วยตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติมแต่ยังเพื่อให้เธอเป็นกำลังใจในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้คืนนั้นภายใต้แสงจันทร์ที่สลัวสารวัตรเอก และลมเดินไปยังบ้านของรองสารวัตรชัยที่อยู่นอกเมืองลมเริ่มดมกลิ่นทันทีที่ถึงหน้าบ้านเธอเดินวนรอบๆและหยุดที่ประตูห้องเก็บของเก่าๆข้างบ้านเธอเห่าดังและเริ่มขุดพื้นด้วยความมุ่งมั่นสารวัตรเอกช่วยขุดและพบกล่องเหล็กเล็กๆซ่อนอยู่ใต้พื้นดินภายในกล่องมีเงินสดจำนวนมากเอกสารที่เชื่อมโยงชัยกับนายแดงและบันทึกที่ระบุถึงการติดต่อกับแก๊งโจร เมื่อเห็นหลักฐานสารวัตรเอกรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนคว้างเขานั่งลงข้างลมมองไปที่ดวงตาของเธอที่เต็มไปด้วยความจงรักภักดีเธอเหมือนจะสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของเขาและนอนลงข้างๆเขาส่งเสียงครางเบาๆราวกับกำลังปลอบโยนสารวัตรเอกรู้ว่าเขาต้องตัดสินใจเขาจะต้องเผชิญหน้ากับชัยแม้ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม วันรุ่งขึ้นสารวัตรเอกขอให้รองสารวัตรชัยมาพบที่สถานีตำรวจในห้องส่วนตัวเขาวางกล่องเหล็กไว้บนโต๊ะและถามชัยด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือทำไมพี่ชัยทำไมต้องทำแบบนี้ชัยพยายามปฏิเสธในตอนแรกแต่เมื่อสารวัตรเอกเปิดกล่องและแสดงหลักฐานเขาก็เงียบลงในที่สุดชัยยอมสารภาพด้วยน้ำตาเขาเล่าว่าเขาต้องการเงินเพื่อรักษาลูกสาวที่ป่วยหนักมานานหลายปีค่ารักษาพยาบาลที่สูงลิ่วทำให้เขาไม่มีทางเลือกเขาเริ่มรับเงินจากนายแดงเพื่อแลกกับข้อมูลเกี่ยวกับการลาดตระเวนของตำรวจและช่วยปกปิดร่องรอยของแก๊งโจร ผมไม่ได้อยากทำร้ายใครชัยพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทาผมแค่อยากให้ลูกสาวผมมีชีวิตอยู่สารวัตรเอกฟังคำอธิบายของชัยด้วยความรู้สึกที่ปะปนกันเขาโกรธที่ถูกทรยศแต่ก็เข้าใจความเจ็บปวดของชัยในฐานะพ่อเขานึกถึงลมสุนัขที่ถูกทิ้งแต่ยังคงจงรักภักดีและตระหนักว่าความจงรักภักดีของลมทำให้เขาเห็นคุณค่าของความถูกต้องเขารู้ว่าเขาต้องทำหน้าที่ของเขาแม้ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม สารวัตรเอกตัดสินใจนำรองสารวัตรชัยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเขาแจ้งข้อหาการสมรู้ร่วมคิด และรับสินบนแต่ในใจลึกๆเขาสัญญากับตัวเองว่าจะช่วยดูแลลูกสาวของชัยเขาติดต่อโรงพยาบาลและหาทางช่วยเหลือด้านการเงินสำหรับการรักษาของเธอการตัดสินใจครั้งนี้ทำให้สารวัตรเอกรู้สึกหนักใจแต่ลมที่อยู่เคียงข้างเขาคอยเตือนเขาว่าความถูกต้องต้องมาก่อนเสมอ การทรยศของรองสารวัตรชัยทำให้เกิดความโกลาหล ในสถานีตำรวจเพื่อนร่วมงานบางคนเริ่มตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของกันและกัน สารวัตรเอกรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น แต่ลมกลายเป็นแสงสว่างเดียว ในชีวิตของเขาทุกครั้งที่เขารู้สึกท้อแท้เขาจะมองไปที่ลมที่วิ่งเล่นในสนามหน้าสถานีหรือนอนขดตัวข้างเขาในยามค่ำคืนเธอเป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้ในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดก็ยังมีความหวังอยู่เสมอ ชาวบ้านหนองขามเริ่มรับรู้ถึงเรื่องราวนี้บางคนรู้สึกโกรธที่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ที่พวกเขาไว้วางใจมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมแต่หลายคนก็เริ่มเห็นใจเมื่อรู้ถึงเหตุผลของชัยสารวัตรเอกตัดสินใจจัดประชุมกับชาวบ้านเพื่ออธิบายสถานการณ์อย่างโปร่งใสเขานำลมขึ้นเวทีด้วยและเล่าถึงความกล้าหาญของเธอในการช่วยค้นหาความจริงชาวบ้านปรบมือให้ลมและเริ่มมองเธอเป็นสัญลักษณ์ของความหวังในช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนจะแตกสลาย ลมยังคงทำงานต่อไปเธอช่วยสารวัตรเอกตรวจสอบสถานที่ต้องสงสัยเพิ่มเติม และค้นพบหลักฐานที่นำไปสู่การจับกุมสมาชิกแก๊งโจรอีก2คนการทรยศของชัดยอทำให้สารวัตรเอกระมัดระวังมากขึ้นเขาเริ่มตรวจสอบทุกคนในสถานีอย่างละเอียดและกำหนดกฎใหม่เพื่อป้องกันการทุจริต ในอนาคตลมกลายเป็นมากกว่าสุนัขตำรวจเธอเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์และความกล้าหาญที่ทุกคนในเมืองเริ่มยึดถือ ในช่วงเวลานี้สารวัตรเอกเริ่มรู้สึกถึงน้ำหนักของความรับผิดชอบที่มากขึ้น เขารู้ว่าแก๊งโจรยังมีสมาชิกที่หลบหนีอยู่นอกเมืองและการสืบสวนยังไม่สิ้นสุดเขาต้องการหยุดยั้งภัยคุกคามนี้ให้ได้และลมจะเป็นกุญแจสำคัญในการนำเขาไปสู่เป้าหมายนั้น หลังจากการจับกุมรองสารวัตรชัยแก๊งโจรในบ้านหนองขามเริ่มแตกสลายแต่สารวัตรเอกรู้ว่ายังมีบุคคลสำคัญที่ยังหลบหนีอยู่ชายลึกลับที่รู้จักกันในชื่อเงาซึ่งเป็นมันสมองที่อยู่เบื้องหลังการวางแผนทั้งหมดของแก๊งเงาเป็นคนที่ฉลาดและโหดเหี้ยมเขาคอยควบคุมทุกอย่างจากเงามืดและสารวัตรเอกรู้ว่าการจับตัวเงาจะเป็นการยุติอาชญากรรมในเมืองนี้อย่างแท้จริง สารวัตรเอกเริ่มรวบรวมข้อมูลจากหลักฐานที่ลมค้นพบรวมถึงคำให้การของนายแดงและรองสารวัตรชัยเขาพบว่าเงามักจะซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกนอกเมืองซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึงเขาตัดสินใจวางแผนปฏิบัติการครั้งใหญ่โดยมีลมเป็นผู้นำในการติดตามกลิ่นของเงาเบาะแสเดียวที่พวกเขามีคือเศษผ้าที่พบในที่เกิดเหตุซึ่งลมสามารถดมกลิ่นและจำได้อย่างแม่นยำก่อนออกปฏิบัติการสารวัตรเอกนั่งลงข้างลม และพูดคุยกับเธอเหมือนเพื่อนสนิทลมนี่อาจเป็นภารกิจที่อันตรายที่สุดของเราแต่ฉันรู้ว่าเธอทำได้ เขากล่าวลมมองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเธอเลียมือของเขาเบาๆราวกับจะบอกว่าเธอพร้อม คืนนั้นสารวัตรเอกนำทีมตำรวจที่คัดเลือกมาอย่างดีเข้าสู่ป่าลึกลมนำหน้าด้วยความมั่นใจเธอดมกลิ่น และวิ่งผ่านพุ่มไม้หนาที่ยากจะมองเห็นเสียงลมในป่าดังครวญครางและความมืดทำให้ทุกคนรู้สึกตึงเครียดแต่ลมไม่ลังเลเธอนำทีมไปยังถ้ำเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในหุบเขาเมื่อเข้าใกล้ถ้ำลมเริ่มเห่าดังและยืนขู่สัญญาณว่ามีบางอย่างอยู่ในนั้น สารวัตรเอกสั่งให้ทีมเตรียมพร้อม และในขณะนั้นเงาก็ปรากฏตัวเขาพยายามยิงปืนเพื่อข่มขู่แต่ลมเร็วกว่าเธอวิ่งเข้าใส่เงาด้วยความกล้าหาญและกัดที่ขาของเขาทำให้เขาล้มลงเงาพยายามต่อสู้ และในจังหวะที่วุ่นวายลมถูกยิงที่ขาเธอร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดแต่ก็ไม่ยอมปล่อยเงาสารวัตรเอกรีบวิ่งเข้าไปช่วยและสามารถจับกุมเงาได้ในที่สุด เมื่อเงาถูกจับกุมสารวัตรเอกรีบอุ้มลมที่บาดเจ็บ และพาเธอไปยังโรงพยาบาลสัตว์ทันทีเขานั่งรอด้วยความกังวลตลอดทั้งคืนขณะที่สัตวแพทย์ทำการผ่าตัดเพื่อนำกระสุนออกจากขาของลมโชคดีที่ลมแข็งแรงและการผ่าตัดสำเร็จด้วยดีสารวัตรเอกนั่งข้างเตียงของลมเอามือลูบหัวเธอเบาๆและกระซิบว่าเธอคือวีรสตรีตัวจริง การจับกุมเงาทำให้บ้านหนองขามโล่งใจชาวเมืองรู้สึกปลอดภัยเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนสารวัตรเอกได้รับคำชื่นชม จากหน่วยงานระดับจังหวัดและลมกลายเป็นตำนานที่มีชีวิตของเมืองนี้ หลังจากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายลมกลายเป็นวีรสตรีที่ทุกคนในบ้านหนองขามยกย่องเธอได้รับการดูแลอย่างดีในช่วงพักฟื้นสัตวแพทย์บอกว่าขาของเธอจะดีขึ้นแต่ต้องใช้เวลานานสารวัตรเอกตัดสินใจสร้างมุมพิเศษ ในสวนหลังสถานีตำรวจให้ลมเป็นบ้านเล็กๆที่มีที่นอนนุ่มๆและของเล่นมากมายเขาดูแลเธอราวกับเป็นสมาชิกในครอบครัว ชาวเมืองหนองขามจัดงานเลี้ยงเล็กๆเพื่อเป็นเกียรติแก่ลมเด็กๆนำดอกไม้ และของขวัญมาวางไว้หน้าบ้านของเธอผู้ใหญ่หลายคนเดินทางมาเพื่อขอบคุณลม และสารวัตรเอกที่ทำให้เมืองนี้ปลอดภัยบางคนถึงกับร้องไห้เมื่อได้ยินเรื่องราวของลมสุนัขที่ถูกทิ้งในถังขยะแต่กลับกลายเป็นผู้พิทักษ์ของเมือง สารวัตรเอกเริ่มฝึกสุนัขตัวอื่นๆในเมืองโดยใช้ลมเป็นตัวอย่างเขาต้องการสร้างทีมสุนัขตำรวจเพื่อปกป้องบ้านหนองขามในอนาคตลมถึงแม้จะยังไม่หายดีแต่ก็มักจะนั่งดูการฝึกและบางครั้งก็เห่าเพื่อให้กำลังใจสุนัขรุ่นน้องสารวัตรเอกมองลมด้วยความภาคภูมิใจเขารู้ว่าไม่มีเธอเขาคงไม่สามารถมาถึงจุดนี้ได้ ในช่วงนี้สารวัตรเอกยังคงทำงานเพื่อกำจัดรากเหง้าของอาชญากรรมในเมืองเขาสืบสวนเครือข่ายของเงาและพบว่าแก๊งโจรมีส่วนเกี่ยวข้องกับเมืองอื่นๆในจังหวัดเขาทำงานร่วมกับหน่วยงานระดับสูงเพื่อให้แน่ใจว่าอาชญากรทั้งหมด จะถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ลมเริ่มกลับมาแข็งแรงเธอเริ่มเดินได้ดีขึ้นและบางครั้งก็วิ่งเล่นกับเด็กๆในเมืองชาวบ้านมักเห็นเธอและสารวัตรเอกเดินด้วยกันในยามเย็นภาพของทั้งสองกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความกล้าหาญสำหรับทุกคนในบ้านหนองขาม เมื่อเวลาผ่านไปบ้านหนองขามเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงจากเมืองที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงกลายเป็นชุมชนที่อบอุ่นและสามัคคีลมกลายเป็นตำนานที่มีชีวิตเรื่องราวของเธอถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นเด็กๆในเมืองเริ่มเรียกเธอว่าลมจอมพลังและมักจะวิ่งมาหาเธอเพื่อให้อาหารและเล่นด้วย สารวัตรเอกได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นหัวหน้าสถานีตำรวจเขาใช้ประสบการณ์ที่ได้จากลมเป็นแรงบันดาลใจในการฝึกเจ้าหน้าที่รุ่นใหม่เขายังเริ่มเขียนบันทึกเกี่ยวกับการผจญภัยของเขากับลม โดยหวังว่าจะตีพิมพ์เป็นหนังสือเพื่อแบ่งปันเรื่องราวของเธอกับโลกใบนี้เขาต้องการให้ทุกคนรู้ว่าแม้แต่สุนัขที่ถูกทิ้งก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ ลมกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ชาวเมืองเริ่มรับเลี้ยงสัตว์จรจัดพวกเขาสร้างที่พักพิงสำหรับสุนัขและแมวและเริ่มโครงการช่วยเหลือสัตว์ในชุมชนสารวัตรเอกทำงานร่วมกับองค์กรช่วยเหลือสัตว์เพื่อให้แน่ใจว่าสุนัขทุกตัวจะได้รับโอกาสเหมือนที่ลมได้รับ ในวันครบรอบ1 ปีของการจับกุมเงาชาวเมืองจัดงานเฉลิมฉลองให้ลมพวกเขาสร้างรูปปั้นเล็กๆของเธอที่หน้าสถานีตำรวจและมอบเหรียญเกียรติยศ ให้เธอลมยืนอยู่ข้างสารวัตรเอกดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยความภาคภูมิใจเธออาจจะเป็นเพียงสุนัขตัวหนึ่งแต่สำหรับบ้านหนองขามเธอคือวีรสตรีที่เปลี่ยนทุกอย่าง เมื่อมองย้อนกลับไปสารวัตรเอกตระหนักว่าการพบลมในถังขยะคืนนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเหมือนเป็นโชคชะตาที่นำทั้งสองมาพบกันลมไม่เพียงแต่ช่วยเขาแก้ไขคดีแต่ยังช่วยเยียวยาหัวใจของเขาเขาเคยรู้สึกโดดเดี่ยวเมื่อย้ายมาที่บ้านหนองขามแต่ลมทำให้เขาค้นพบจุดมุ่งหมายในชีวิตเธอสอนเขาถึงความหมายของความกล้าความจงรักภักดีและการให้โอกาสครั้งที่สอง สารวัตรเอกเริ่มแบ่งปันเรื่องราวของลมในที่ประชุมตำรวจระดับจังหวัดเขาเล่าถึงวิธีที่ลมช่วยเปลี่ยนเมืองเล็กๆแห่งนี้และกระตุ้นให้เจ้าหน้าที่คนอื่นๆมองหาวิธีใหม่ๆ ในการทำงานลมกลายเป็นสัญลักษณ์ของการไม่ยอมแพ้เธอเคยถูกทิ้งแต่กลับลุกขึ้นมาและพิสูจน์ว่าทุกชีวิตมีค่า ชาวเมืองเริ่มมองสารวัตรเอกและลมเป็นคู่หูที่แยกจากกันไม่ได้ภาพของทั้งสองที่เดินด้วยกันในยามเย็นกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนจดจำสารวัตรเอกเริ่มรู้สึกว่าบ้านหนองขามไม่ใช่แค่ที่ทำงานแต่เป็นบ้านของเขาและลมคือครอบครัวที่เขาไม่เคยคิดว่าจะมี ลมในวัยที่เริ่มแก่ตัวลงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเธอชอบนอนเล่นในสวนและวิ่งไล่จับกับเด็กๆสารวัตรเอกมักจะนั่งข้างๆเธอในยามค่ำคืนและเล่าเรื่องราวของอนาคตที่เขาวางแผนไว้สำหรับเมืองนี้เขาต้องการให้บ้านหนองขามเป็นสถานที่ที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัยและลมจะเป็นส่วนหนึ่งของความฝันนั้นตลอดไป เมื่อบ้านหนองขามเข้าสู่ยุคใหม่ของความสงบสุขสารวัตรเอก และลมกลายเป็นแรงบันดาลใจสำหรับเมืองอื่นๆในจังหวัดทีมสุนัขตำรวจที่สารวัตรเอกก่อตั้งเริ่มมีชื่อเสียงและหน่วยงานตำรวจจากเมืองใกล้เคียงเริ่มขอคำปรึกษาจากเขาเกี่ยวกับการฝึกสุนัขลมกลายเป็นครูใหญ่ที่ช่วยฝึกสุนัขรุ่นใหม่แม้ว่าเธอจะไม่ได้ออกปฏิบัติการด้วยตัวเองอีกต่อไป สารวัตรเอกเริ่มทำงานกับองค์กรช่วยเหลือสัตว์ระดับชาติเพื่อส่งเสริมการรับเลี้ยงสัตว์จรจัดและสร้างที่พักพิงในเมืองต่างๆเขาเชื่อว่าทุกตัวสามารถเป็นเหมือนลมได้หากได้รับโอกาสเขายังคงเขียนบันทึกเกี่ยวกับลมและในที่สุดก็ตีพิมพ์เป็นหนังสือชื่อลมสุนัขที่เปลี่ยนเมืองหนังสือเล่มนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วประเทศ และทำให้ชื่อของลมเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ชาวเมืองหนองขามเริ่มจัดงานประจำปีเพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญของลมงานนี้กลายเป็นเทศกาลที่เต็มไปด้วยความสุขเด็กๆแต่งตัวเป็นสุนัขตำรวจและมีการแข่งขันวิ่งสำหรับสุนัขในชุมชนลมมักจะนั่งดูด้วยความสุขขณะที่สารวัตรเอกยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ลมใช้ชีวิตในวัยชราด้วยความสงบเธอมีบ้านที่อบอุ่นและคนที่รักเธอสารวัตรเอกรู้ว่าเธอสมควรได้รับทุกสิ่งนี้หลังจากที่เธอให้ทุกอย่างเพื่อเมืองนี้เขามักจะนั่งลงข้างเธอในยามเย็นและเล่าเรื่องราวของการผจญภัยของพวกเขาให้เด็กๆในเมืองฟัง เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าในบ้านหนองขามภาพของลมที่นอนอยู่ในสวนหลังสถานีตำรวจกลายเป็นภาพที่ทุกคนจดจำเธออาจจะเป็นเพียงสุนัขตัวหนึ่งแต่สำหรับเมืองนี้เธอคือสัญลักษณ์ของความหวังความกล้าและการเริ่มต้นใหม่ จากสุนัขที่ถูกทิ้งในถังขยะเธอกลายเป็นวีรสตรีที่เปลี่ยนเมืองทั้งเมืองและเปลี่ยนหัวใจของสารวัตรเอก สารวัตรเอกยืนอยู่ข้างรูปปั้นของลมที่หน้าสถานีเขามองไปที่เมืองที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแต่ตอนนี้เต็มไปด้วยความสามัคคีเขารู้ว่าไม่มีลมเขาคงไม่สามารถมาถึงจุดนี้ได้เธอสอนเขาว่าทุกชีวิตมีค่าและทุกคนสมควรได้รับโอกาสครั้งที่สอง เรื่องราวของลมไม่ได้จบลงที่บ้านหนองขามมันแพร่กระจายไปยังเมืองอื่นๆ และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนนับพันสารวัตรเอกยังคงทำงานเพื่อทำให้บ้านหนองขามเป็นสถานที่ที่ดีขึ้นและเขาเริ่มโครงการฝึกสุนัขตำรวจในเมืองอื่นๆโดยหวังว่าจะมีลมตัวใหม่เกิดขึ้นในทุกที่ ลมในวัยชราตอนนี้ใช้ชีวิตอย่างสงบเธอชอบนอนอาบแดดและเล่นกับเด็กๆที่วิ่งมาหาเธอสารวัตรเอกรู้ว่าเวลาของเธอกับเขาจะไม่ยาวนานนักแต่เขาจะเก็บทุกช่วงเวลาที่มีกับเธอไว้ในใจตลอดไป สำหรับคุณที่ได้ยินเรื่องราวของลมอย่าปล่อยให้มันเป็นเพียงเรื่องเล่าจงมองไปรอบตัวคุณอาจมีลมอีกตัวที่กำลังรอโอกาสอยู่ในกองขยะหรือมุมมืดของเมืองคุณสามารถเป็นคนที่ยื่นมือไปช่วยรับเลี้ยงสัตว์จรจัดสนับสนุนที่พักพิงสัตว์หรือเพียงแค่ให้ความรักและความหวังแก่ชีวิตที่ถูกลืมทุกการกระทำเล็กๆน้อยๆสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนที่ลมทำเพื่อบ้านหนองขาม วันนี้คุณจะเป็นสารวัตรเอกของใครสักคนหรือไม่ เริ่มต้นด้วยการให้โอกาสและคุณอาจพบวีรสตรีอย่างลมในชีวิตของคุณเอง หมายเหตุเรื่องราวนี้เขียนในสไตล์สารคดีที่เต็มไปด้วยอารมณ์ และความสมจริงโดยเน้นการเล่าเรื่องที่ทำให้ผู้อ่านรู้สึกเหมือนอยู่ในเหตุการณ์และสร้างความผูกพันกับตัวละครหลักอย่างลม และสารวัตรเอกคำบรรยายถูกออกแบบ ให้เรียบง่ายแต่ทรงพลังเพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกถึงการเดินทางที่ทั้งน่าตื่นเต้นและสร้างแรงบันดาลใจ